มีของอร่อยให้มาชมกันเลยครับนี่นี่ไปเจอผึ้งมิ้มครับผึ้งมิ้มตรงโน้นครับที่ไปตัดกิ่งตรงโน้น โอ้โหนั่นที่ฟันคุ้งอยู่ต้องใช้ฟันไฟครับแล้วก็ตัดกิ่งมันลงมาโอ้โหนี่ครับมาอยู่นี่แล้วโอ้โหได้กินอร่อยเลยนะมีน้ำบ้างนะนี่เลยตัดตัดให้ดูตัดกิ่งให้ดูเอากิ่งใหญ่ๆมาเนี่ยผึ้งยังมีตามมาบ้างนะแต่ไม่เป็นไรเนี่ยนี่ นี่ครับ โอ้นี่นี่นี่กินให้ดู กินให้ดูนี่นี่ของอร่อย ของอร่อยครับโอ้โหสุดยอดนะที่สวนมะพร้าวชาวสมุยจังหวัดตลิ่งงามครับนี่ครับ โอ้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัดกิ่งตัดกิ่งออกเลยนี่ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยโอ้โหรังสวยมากๆเลยโอ้โหมีน้ำอยู่บ้างนะ น้ำอยู่ด้านนี้ครับน้ำอยู่น้ำอยู่ด้านนี้เดี๋ยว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  จับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรังมันจะหลุดนะโอ้โหรังสวยมากเลย รังสวยมากครับนี่ สุดยอด นี่ครับนี่ครับ นี่มันฝางนั่นไว้หน่อย นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับโอ้นี่ครับ นี่โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ นี่รังด้วยด้านนี้น้ำอยู่ด้านนี้ครับ หัวน้ำเลยโอ้โหสุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับ โอ้โหกิ่งนี่ นี่ไง นี่ไง โอ้โหนี่ขอกัดที ขอกัดทีโอ้โหนี่ครับ อืมนี่ขอกัดขอกัดทีครับนี่นี่กัดให้ชม อืมอืม ดูน้ำครับ อืม สุดยอด อืม อืมอยากกินผึ้งนี้มั้ง วันนี้โชคดี โชคดีมากครับ โอ้โหได้กินผึ้งมีมั้ย นี่ครับนี่ครับบรรยากาศนี่ นี่นี่กินให้ชมกินให้ชมกินให้ชมโอ้โหบรรยากาศโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือยากเลยถือเราใช้มือนี้นี่ นี่ นี่กินให้ชมนะนะโอ้โหนี่นี่ นี่ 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 อืมอืม อืม หวานอร่อยมากอืม อืม ครับ บรรยากาศอืม ไอ้ลูกมันก็มีครับเนี่ยเนี่ยพึ่งโอ้โหอร่อย นะ อืม ชื่นใจ สุดยอดมาก นะก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อน ได้กินผึ้งมิ้มเลยนะ นี่ครับ นะ เนี่ย อืมสุดยอด อืมเยี่ยม เยี่ยมมากนะยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อน Koh Samui นะโอ้โหการเต้นพักผ่อนก็ได้กินผึ้งมิ้มนะโอ้โหตัดกิ่งไม้ก็นะนะตัดแต่งกิ่งไม้ก็นะโอ้โหสุดยอด เยี่ยมนะเยี่ยมมากนะ สุดยอด